บ้าหรือเปล่าหยองเย้าค่ะฮะเธอบ้าชั้นบ้าหรอสุวาเฮ้าย่องห้าเธอก้าว่าฉั้นบ้าหรอสุฮัดวาเฮ้าย่องใหนห้าใช่ฉั้นอาจจะบ้าก็ได้จะเฮ้าตีหยองกกเป็นไร ฉันจะอยู่ต่อไปทําไมเข้าตีอยู่กว่าย่อนสังขอ,อโทษเธอไม่ได้บ้าย่อนข้องสู่อัมไรยองเธอนะสลาดมากหล่อด้วยสูแ่และเซลแลฮังรีแทงพูดจริงๆนะลาเต้ห้า ฉันเนี่ยหล่อจริงๆเข้าในฮังหลีเต้ๆขนาดรูกระจกยังตกใจเลยตอ่อหนังตุ้จำตั้งตกใจงั้นคนหล่อๆฉลาดอย่างฉันต้องดูทีวีก่อนเพราะนั้นก้นฮังหลีและแชลจึงเข้าหลดด้วยทีวีเสีก่อน จะดูอะไรดีเทต่ว้ยสั่งดี